วัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีมังกรในเดือนสิงหาคม อี พี หลังดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Star เข้ามานะครับ The Star ในที่นี้เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเหมือนกับล้มเหลวนะครับหรือว่ากำลังผิดหวังเสียใจหรือใครรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับความรักแล้วก็ปัญหาอยู่แต่เห็นไหมครับผมว่าเหมือนเริ่มมองเห็นดวงจันทร์นะครับผมเริ่มมองเห็นดวงดาวเริ่มมองเห็นโอกาสที่จะลุกขึ้นมายืนแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรหลายๆท่านว่าตอนนี้เหมือนคุณเริ่มมีโอกาสเรื่องความสัมพันธ์ที่จะกลับไปรักษาจะกลับไปเยียวยานะครับจะกลับมาฟื้นฟูจะกลับมาเหมือนกับให้โอกาสกันและกันแล้วเพราะฉะนั้นใครกำลังผิดหวังเสียใจหรือร้องไห้นะครับหรือถูกทำร้ายหรือกำลังร้องไห้หรือเสียใจหรืออกหักกับความรักหรือทะเลาะกันก็ตามนะครับตอนนี้เหมือนกับดวงของคุณเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มผ่านความเจ็บปวดเริ่มเหมือนกับกลับมาฟื้นฟูตัวเองแล้วหรือใครหลายคนอาจจะมีไพ่ขึ้นมาว่า Three of Cup หรือไพ่สามถ้วยทำนายว่าคนรักที่มีปัญหากันไปคนรักที่เลิกกาหรือทะเลาะกันไปเนี่ยนะครับตอนนี้เหมือนกับ The Star กับไพ่สามถ้วยหรือ Three of Cup กลับมาเริ่มคุยกลับมาเริ่มติดต่อกลับมาเริ่มเข้าใจกลับมาเริ่มอยากจะเข้าใจกันแล้วเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าโอกาสที่คุณสองคนเนี่ยเหมือนกับจะกลับมาฟื้นฟูจะกลับมารักษาจะกลับมาเยียวยาของกันและกันนั่นเองชาวราศีมังกรหลายท่านอาจจะมีไพ่ขึ้นมาว่า The Star กับไพ่สามถ้วยทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สองใบนี้คืออะไร คือคนสามคนที่เคยมีความสุขเคยเต้นระบำเคยกินข้าวเคยอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นนี่คือไพ่ของความรู้สึกที่เราเคยมีความเข้าใจต่อคนรักของเราเราเคยคุยกันเราเคยเข้าใจกันเราเคยใส่ใจกันมาก่อนมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยที่เราเคยผิดหวังเคยเสียใจเคยเลิกลาหรือทะเลาะกันไปนะครับหรือถูกทำร้ายมาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามีแค่คุณนั่นแหละที่เป็นคนที่ทำเพื่อเขามีแค่คุณนั่นแหละที่เคยอุทิศเวลาเคยดูแลเคยใส่ใจเคยเข้าใจเขาก็มีแค่ชาวราศีมังกรนั่นเองแหละที่เข้าใจคนที่คุณรักนะครับเพราะฉะนั้นที่เขากลับมาเนี่ยนะครับที่เขากลับมาหาคุณคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยคุณอาจจะเสียใจผิดหวังนะครับรู้สึกเหน็ดเหนื่อยรู้สึกผิดหวังรู้สึกเสียใจแต่ไพ่ขึ้นมาว่า Eight of Wands หรือไพ่แปดไม้เท้าเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขานั่งอยู่ตรงพื้นเห็นไหมครับแล้วเหมือนเขาหนีออกมาจากความเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆกับสิ่งที่เหมือนกับถูกทำร้ายบ้างแหละถูกผลักออกมาถูกบอกเลิกบอกลาบ้างแหละหรือปัญหาการที่มันไม่เข้าใจกันหรือทะเลาะกันหรือความไม่ชัดเจนต่างๆนานาแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมา The Star กับไพ่สามถ้วย กลับกลายเป็นความรู้สึกที่ว่าพอเราเดินออกมาพอเราเดินออกมาปุ๊บพอเรารู้สึกเสียใจรู้สึกเหน็ดเหนื่อยรู้สึกเหมือนกับหมดแรงปุ๊บเนี่ยกลับกลายเป็นเขานั่นแหละคนรักของชาวราศีมังกรนั่นแหละที่กลับมาอยากจะดูแลอยากจะกลับมาฟื้นฟูอยากจะกลับมารักษาสิ่งที่เขาเคยทำร้ายคุณ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สามใบนี้คือความเข้าใจ ความเข้าใจที่ชาวราศีมังกรเคยอุทิศ เคยเข้าใจเขาเคยดูแล มีแค่คุณเท่านั้นแหละที่คุยแล้วรู้เรื่อง มีแค่คุณเท่านั้นแหละที่เข้าใจเขาหรือว่าดูแลห่วงใยเขามาตลอด เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คุณอาจรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้อะไรกลับมาเลย ถูกเขาผลักออกมา แต่กลายเป็นเหมือนกับ The Star กับแปดไม้เท้าเห็นไหมครับ พอเราตัดสินใจว่าจะพอแล้วเหน็ดเหนื่อยแล้วนะครับ เสียใจ หยุดพักแล้ว เริ่มเหมือนกับหมดหวังแล้ว กลับกลายเป็นเขาเนี่ยแหละที่อยากจะกลับมารักษา กลับมาดูแล กลับมาเห็นคุณค่า กลับมาฟื้นฟู กลับมาขอโอกาสกันและกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สามใบนี้ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรว่า นี่คือเดือนแห่งโอกาส นี่คือเดือนแห่งการฟื้นฟู นี่คือการเดือนแห่งการรักษา การรักษาการเยียวยา สิ่งใดที่มีปัญหากัน สิ่งใดที่ทะเลาะกัน สิ่งใดที่ไม่เข้าใจกัน จะกลับมาเข้าใจกันในเดือน Eight of Wands เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะครับ จะกลับมาเข้าใจ จะกลับมาปรับความเข้าใจ จะกลับมาเดินหน้าต่อ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่า เฮ้ย เราเลิกกับเขามานานแล้ว เขาเลิกกับเราไม่ได้ความชัดเจนเขามานานแล้ว เลิกกับเขามาหลายปีแล้ว ไพ่ใบนี้บอกว่าแปดไม้เท้า The Star แล้วก็ไพ่สามสามถ้วย ดวงชะตาของคุณก็จะเหมือนกับพบเจอความหวังใหม่ พบเจอดวงดาวใหม่ พบเจอคนรักความรักใหม่ๆเข้ามา ที่ไม่ต้องกลับไปเหน็ดเหนื่อยกับความรักเก่าๆอีกนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ ขึ้นมาว่า Hierophant เข้ามา ทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรหลายท่านว่าไพ่ใบนี้คือภาพของคนคนหนึ่งที่เขาเป็นเหมือนกับนักบวชเห็นไหมครับ เครื่องหมายแห่งความถูกต้องพิธีกรรมนะครับ หรือว่าเครื่องหมายแห่งศาสนา ศาสนาคริสต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น Hierophant คือหมายความว่าอะไร หมายความว่าความรักความถูกต้องที่คุณเคยมีต่อกันมานั่นแหละ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือความรักที่ชาวราศีมังกรหลายท่านเวลาคุณรักใครเนี่ย คุณอาจจะมอบความดี ความจริงใจ ความใส่ใจนะครับ แล้วเรามักจะเหมือนกับเป็นคนที่ค่อยๆศึกษา ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆเข้าใจเขาอะ จนกลายเป็นเหมือนกับเราคบกันมานานแล้ว เรารู้ใจกันแล้ว เราเหมือนกับทำดีมาตลอด เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเชื่อนะครับ เชื่ออะไร เชื่อในสิ่งที่เป็นศาสนาที่ถูกต้อง เชื่อในความถูกต้องที่เราทำให้เขาไป เชื่อในความรักที่เราพยายามดูแล พยายามรักษา พยายามอยู่กับเขา ช่วยเหลือเขาแก้ปัญหา แม้ว่าบางทีเราจะถูกเขาผลักออกมา แม้บางทีเราจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อย รู้สึกเสียใจ รู้สึกเหมือนกับ อกหักร้องไห้ หรือตอนนี้ผิดหวังอยู่ก็ตาม แต่ไพ่ขึ้นมา Hierophant กับแปดไม้เท้าคือความรักความผูกพัน สิ่งดีๆที่คุณทำให้เขานั่นแหละ นะครับ เขาถึงกลับมาหาคุณ เพราะฉะนั้น Hierophant หมายความว่าอะไร หมายความว่าความผูกพัน ใครหลายคนอาจจะแต่งงานกัน มีครอบครัว หรือใครหลายคนอาจจะเชื่อมั่นในความรัก เชื่อมั่นในกันและกัน เชื่อว่าคนนี้คือรักของเรา คือคู่ของเรา แต่สำหรับใครก็ตามถ้าเกิดยังไม่เจอเนี่ย ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจะพบเจอคู่รักนะครับ คู่รักคู่แท้ของคุณ ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ใช่ นะครับ คนคนนี้ถ้าเกิดเลิกกันไปหรือมีปัญหากันไป ถ้าเกิดเขาคือคนที่ใช่เนี่ย เขาจะกลับมานะครับ เขาจะกลับมาหาคุณ จะกลับมาฟื้นฟู จะกลับมารักษาความสัมพันธ์ให้มันไปข้างหน้าต่อ ให้เข้าใจให้เยียวยานะครับ กลับมาดูแล กลับมารักเรา กลับมาดู กลับเพื่ออะไร กลับมารักษาเราบ้าง กลับมาใส่ใจเราบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ Hierophant ใบนี้บอกว่ามันคือความรักที่คุณอาจจะเจอไพ่ขึ้นมาว่า การเจอคู่แท้ การเจอคู่รัก การเจอความถูกต้องความเท่าเทียม สิ่งดีๆที่ทำไปบุญบารมีนะครับที่เราทำลงไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะได้รับกลับคืนมา มันก็เหมือนกับการทำดีทำบุญนั่นแหละ คุณอาจจะไม่ทำวันนี้พรุ่งนี้อาจจะยังไม่ได้ แต่ถ้าเกิดทำไปเรื่อยๆทำไปได้นานแล้วปุ๊บเนี่ยวันใดวันหนึ่งเราหายไปวันใดวันหนึ่งเรารู้สึกเจ็บ รู้สึกเสียใจ นะครับ หรือมีปัญหาความรัก ไพ่ใบนี้บอกว่าความดีมันยังคงอยู่ ความรัก สิ่งดีๆที่เราให้ใครสักคนหนึ่งไป มันยังคงอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคนรักที่มีปัญหากันไป คนรักที่เลิกลากันไปนะครับ ถ้าเลิกกันไปไม่เกิน แปด เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับเขายังกลับมา แต่ถ้าเกิดเขาเลิกกันไปคุณไปเกินหนึ่งเกิน แปด เดือนเกิน หนึ่ง ปีปุ๊บเนี่ยดวงของคุณก็จะเปิดเป็นการที่เหมือนกับ move on นะครับหลุดพ้นจากความเจ็บปวดหลุดพ้นจากปัญหาช่วงเดือน แปด เป็นต้นไปเห็นไหมครับแปดไม้เท้า นะครับเดือน แปด เป็นต้นไป The Star กับสามถ้วยเริ่มมีคนเข้ามาแล้วเริ่มมีความรักเริ่มเจอรักแท้เริ่มเจอคนที่ศีลเสมอกันนะครับเริ่มเจอคนเข้ามาติดต่อเข้ามาพูดคุยและเป็นความสัมพันธ์ที่ Hierophant มันอาจจะนำพาโชคชะตาของคุณเนี่ยมาพบเจอกับคนที่เขาคู่ควรคนที่ศีลเสมอกันคนที่ถูกต้องคนที่เขาอยากจะรักคุณอยากจะดูแลคุณอยากจะจริงใจกับคุณเหมือนกับที่คุณรักแท้กับใครสักคนหนึ่งนั่นแหละ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่า Knight of Wands หรืออัศวินถือไม้เท้าไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคุณอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาทำร้ายคุณไปนะครับแต่คุณเนี่ยก็ยังเชื่อนะว่าสักวันหนึ่งที่เขาทำร้ายคุณหรือเขาเดินจากคุณไปเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกตัวเมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจเขาหายไปเนี่ยเขาจะออกตามหา คุณออกตามหาชาวราศีมังกรนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ Knight of Wands บอกชาวราศีมังกรว่าคนรักของคุณเนี่ยเวลาเขาเลิกกับคุณไปหรือทำร้ายจิตใจคุณเลิกคุณไปเนี่ยเขาเองก็ทำอาจจะทำไปด้วยอารมณ์ทำไปด้วยถือดาบเห็นไหมครับทำไปด้วยอารมณ์ทำไปด้วยไม่ได้คิดทำไปด้วยความโกรธทำไปโดยที่ไม่คิดถึงปัญหาที่จะตามมาหรือทำอะไรไปตามเหมือนกับอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคนรักที่เลิกลาคุณไปหรือมีปัญหาที่ทะเลาะคุณเนี่ยหรือเลิกจากไปหรือมีคนอื่นเนี่ย เขาอาจจะทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบแต่วันนี้ที่เขากลับมาเนี่ยเพราะดวงใจเขาหายไปเพราะหัวใจเขาหายไป เพราะเขาเจ็บหัวใจเพราะเขาเสียใจมาบางคนเป็นอย่างนั้นเพราะเขาอาจจะเหมือนกับนึกถึงดอกไม้นึกถึงสิ่งดีๆที่ชาวราศีมังกรทำให้คือความรักที่จริงใจความรักที่ถูกต้องความรักที่เชื่อมั่นความรักที่ดูแลเขามาตลอด เพราะฉะนั้นราศีมังกรเนี่ยถ้าคุณไม่เคยหายไปเนี่ยถ้าเขาไม่เคยเลิกกับคุณเนี่ยวันนี้เขาก็ไม่รู้หรอกว่าคุณรักเขามากแค่ไหนชาวราศีมังกรรักเขามากแค่ไหนดีกับเขามากแค่ไหน เพราะฉะนั้นบางทีไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยบอกชาวราศีมังกรท่านว่าคุณอาจจะหมดแรงแล้วคุณอาจจะเหมือนกับรู้สึกเหน็ดเหนื่อยแล้ว นะครับแต่พอเรารู้สึกหมดแรงรู้สึกเหน็ดเหนื่อยปุ๊บกลับกลายเป็นเหมือนกับเราเริ่มกลับมาดูแลตัวเองกลับมาฟื้นฟูตัวเองกลับมารักษาตัวเองกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นเขาก็เลยกลับมาเห็นคุณค่าคุณนั่นแหละตอนที่คุณหายไป ไพ่ใบต่อมาผมขึ้นมาว่า Five of Wands นะครับหรือไพ่ห้าไม้เท้า ทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรหลายท่านว่านี่คือไพ่ของการปัญหาคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการพูดคุยกันเห็นไหมครับปัญหาการทะเลาะกันปัญหาการไม่ยอมกันปัญหาการที่เหมือนกับเอาชนะหรือปัญหาการพูดคุยที่ไม่เข้าใจกันหรือปัญหาที่อาจจะมีผู้หญิงหลายคนผู้ชายหลายคนคนหลายคนที่เข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นห้าไม้เท้าไปที่นี้คือหมายความว่ายังไง หมายความว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาแบบเราไปสู้อะไรไม่ได้อย่างเงี้ยเราสู้อะไรไม่ได้อยู่แล้ว เห็นไหมครับผมว่าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันมากกว่าสิ่งที่ใส่เสื้อสีขาว เสื้อสีดำนี่เยอะกว่าเสื้อสีขาว มันก็เปรียบเสมือนกับสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันอาจจะเยอะกว่า คนไม่ดีก็อาจจะเยอะกว่าคนที่ดี เพราะฉะนั้นวันนี้เขาอาจจะเลือกสิ่งที่ไม่ดี วันนี้เขาจะมองเห็นสิ่งที่ไม่ดี นะครับ อาจจะไปเลือกคนนั้น อาจจะไปรักคนอื่น อาจจะมองเราไม่ดี แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าห้าไม้เท้า สุดท้ายเสื้อสีขาวเนี่ยก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าสิ่งดีๆความรักคุณค่าที่คุณทำให้สักคนหนึ่งไปเนี่ยนะครับ ยังไงมันก็ไม่หายไปไหน ยังไงมันก็ต้องรู้สึกสักวันหนึ่ง วันใดวันหนึ่งถ้าเกิดเขาไปรู้สึกว่าเจ็บหัวใจเสียใจ หรือมีปัญหาเนี่ย เขาก็จะกลับมาหาคุณนะครับ กลับมานึกถึงคุณ กลับมารักษาคุณไว้ กลับมาเยียวยา กลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์กับคุณเอาไว้ เพราะคุณเนี่ยเคยรัก เคยดูแล เคยทำสิ่งต่างๆ ให้ดีที่สุดแล้วสำหรับความรักที่มีให้กับเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนสิงหาคมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับ ขึ้น Emperor เข้ามา ใครหลายคนอาจจะรักคนที่เขาเป็นต่างชาติ อายุมากกว่านะครับ หรืออาจจะเป็นคนเจ้าอารมณ์นะครับ ตอนนี้อาจจะเหมือนกับเรามองเห็นเขาเป็นความเย็นชา เฉยชา หรืออาจจะเหมือนกับเรารักเขายอมเขามาตลอด เขาเลยคิดว่าคุณเนี่ยอาจจะยอมเขาไม่ยอมไปไหน เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายๆท่านว่าคุณสัมผัสได้คนคนนึงว่าตอนนี้เหมือนกับเขาเปลี่ยนไปอ่ะ เหมือนเขาเย็นชา เหมือนกับหัวใจเขาเป็นเปลวไฟเห็นไหมครับ เหมือนเขาใจร้าย เหมือนเขาเย็นชาเฉยชา เหมือนเขาทำร้ายจิตใจเรา นะครับ แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าลึกๆในใจแล้วเนี่ย ลึกๆในใจของเขาแล้วเนี่ย ชาวราศีมังกรหลายท่าน Emperor คนคนนี้ก็ยังรักยังแคร์ ยังมีความรู้สึกถึงลึกๆในใจถึงคุณอยู่อะ เพียงแต่ตอนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องอารมณ์ ปัญหาที่เขาคิดไม่ได้ ปัญหาที่เขาอาจจะคิดว่า ตรงนี้เขาต้องการ เขาอยากทำแบบนี้ เขาทำตามใจตัวเอง เขาอาจจะทำตามที่เขาคิด นะครับ โดยที่ไม่แคร์คุณเลย แต่ไพ่ใบนี้บอกว่า Hierophant The Star เข้ามานะครับ แล้วก็ไพ่ขึ้นมาแปะไม้เท้า ยังไงเขาก็รู้อยู่แล้วว่าคนนี้ผู้หญิงคนนี้ที่เขาทำร้าย ผู้ชายคนนี้ที่เขาทำร้ายไปเนี่ยกำลังหมดแรงกำลังเสียใจกำลังร้องไห้จนน้ำตาเป็นบ่อน้ำหมดแล้ว นะครับจนน้ำตามันออกมาจนไม่เหลืออะไรแล้ว เพราะฉะนั้นพอเห็นดวงดาวปุ๊บพอเราชาวราศีมังกรท่านเห็นดวงดาวหมายความว่าไงหมายความว่าพอเราอยู่คนเดียวพอเราออกมาจากจากความเจ็บปวดเริ่มลุกขึ้นยืนได้นะครับหรือเริ่มกลับมารักตัวเองกลับดูแลตัวเองปุ๊บเนี่ยเขากลับมาเห็นคุณค่าคุณซะอย่างนั้นเลย ไพ่ Emperor บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคนรักที่เลิกกันไปไม่เกินแปดเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยเขาสนใจเขาจะกลับมาฟื้นฟูอยากจะกลับมารักษาคุณเพียงแต่คุณเนี่ยเหมือนคนที่เป็นไพ่ขึ้นมาว่า Two of Wands นะครับหมายความว่ายังไง Two of Wands หมายความว่าตอนนี้ The Star กับ Two of Wands นะครับแล้วก็แปดไม้เท้า เพียงแต่ตอนนี้ชาวราศีมังกรหลายท่านคุณอาจรู้สึกว่าเรากำลังเหน็ดเหนื่อยกำลังหมดแรงกำลังหมดเสียใจกำลังร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาแล้วใครหลายคนก็เลยรู้สึกเหมือนกับตอนนี้สองไม้เท้า ถ้าเกิดเขาไม่กลับมาภายในหนึ่งปีเนี้ยหรือปีเนี้ยหรือเดือนสิงหาคมเนี้ยเป็นต้นไปเนี่ยหรือไม่พัฒนาความสัมพันธ์หรือไม่ชัดเจนกับเราเนี่ยนะครับไม่เห็นคุณค่าเราเนี่ยเราคงรู้สึกเหมือนกับไพ่สองไม้เท้ากับ The Star แล้วก็แปดไม้เท้าอะคงรู้สึกเหมือนกับเราเหนื่อยมานานแล้วเราเหนื่อยมามากแล้วเราพยายามเต็มที่แล้วจริงๆเรารักเขาสุดหัวใจแล้ว เพราะฉะนั้นสองไม้เท้าที่คือเหมือนกับเราจะเดินต่อไปเราอาจจะมองผ่านเราอาจจะเหมือนกับ อาจจะเหมือนกับเดินทางต่อไปหรือเหมือนกับเลือกที่จะมองถึงอนาคตมองถึงสิ่งที่ กำลังจะเข้ามามากกว่า เพราะฉะนั้นทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรหลายท่านว่า Star Hierophant แล้วก็สองไม้เท้าทำนายว่าความรักที่คุณสูญเสียไปใครเลิกกับคนรักไปหรือไม่เอาคนนี้หรือไม่เอาแล้วเนี่ยความเหน็ดเหนื่อยความทรมานความเสียใจเนี่ยนะครับไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะเลือกอนาคตที่อยากจะมีคนรักดีๆคนรักที่อยากจะรักเราอยากจะจริงใจกับเราอยากจะรักษาเราไว้เห็นเรามีค่าไม่ใช่ทิ้งเราให้จมอยู่กับรอยน้ำตาจมอยู่กับกองน้ำตาจมอยู่กับความเสียใจจนเหมือนกับหมดแรงนั่นเองใครหลายคนก็เลยเลือกที่จะไม่กลับไป เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้แนะนำครับชาวราศีมังกรถ้าเกิดคุณยังฟื้นฟูยังรักษายังคิดถึงเขานะครับระยะเวลายังไม่เกินเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปใจร้อนนะอย่าเพิ่งไปเหมือนกับมองถึงอนาคตอย่าเพิ่งไปแบบหนีเขานะอย่าเพิ่งออกมานะเพราะใครหลายคนรู้สึกเหน็ดเหนื่อยจนเหมือนกับอยากจะหนีออกไปให้ไกล อยากจะไม่อยากเจอเขาอีกไม่อยากจะเจอเขาแล้วไม่อยากจะคุยกับเขาแล้ว นะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Two of Pentacles หรือว่าไพ่สองเหรียญ ไพ่ใบนี้คือตำแหน่งที่เก้านะครับแนะนำชาวราศีมังกรหลายท่านว่าถ้าเกิดเขากลับมาคุยเนี่ยนะครับในช่วงของเดือนนี้ปีนี้นะครับตั้งแต่สิงหาคมต้นไปหรือภายในปีนี้เนี่ยผมแนะนำว่าไพ่สองเหรียญบอกว่าให้คุณเนี่ยลองปรับความเข้าใจลองค่อยๆคุยกันก่อนว่าไปทางซ้ายหรือทางขวามันยังดีมีความรู้สึกดีๆหลงเหลืออยู่ไหมยังมีสิ่งดีๆหลงเหลืออยู่หรือเปล่าหรือถ้าคุณยังรู้สึกว่ากลับมาคุยปุ๊บมันยังไม่ได้ความชัดเจนกลับมาคุยปุ๊บแต่มันก็ยังไม่ดียังไปทางซ้ายยังทำให้เรารู้สึกเหนื่อยใจเจ็บปวดเสียใจยังมีสิ่งไม่ดีมากกว่าเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าก็เหมือนกับเราก็ต้องปล่อยเหรียญนี้ไปก็ต้องปล่อยมือหรือมือข้างหนึ่งไป เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่ามีทางสองทางให้เลือกทางหนึ่งคือไปเลือกสิ่งดีๆที่กำลังรอคอยคุณอยู่ แต่ สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็ต้องกลับไปเคลียร์ให้มันจบนะครับแนะนำแบบนั้น ไพ่ใบสุดท้ายนะครับคือบทสรุปความรักของชาวราศีมังกรว่าไพ่ Three of Pentacles หรือไพ่สามเหรียญไพ่ใบนี้คือไพ่ของการที่เหมือนกับการปรึกษาหารือการเข้าใจการการเลือกสิ่งดีๆนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย บทสรุปความรักของคุณเนี่ยคุณจะเจอสิ่งดีๆคุณจะเจอคนที่เป็นคู่คุณคุณจะเจอความรักที่มันหายหลุดพ้นนะครับกลายเป็นคนที่เหมือนกับได้รับการดูแลได้รับการเยียวยาใครที่ถูกทำร้ายใครที่เหน็ดเหนื่อยใครที่เสียใจเนี่ยคนรักของคุณก็จะกลับมาหาคุณแต่เพียงแต่ว่าคุณยังมองเขาเป็นคนดียังมองเขาเป็นสิ่งดีๆยังจะกลับมาเห็นสิ่งดีๆเห็นคุณค่ากันอยู่หรือเปล่ายังจะกลับมามีความสุขกันอยู่หรือเปล่ากลับมาเข้าใจกันอีกครั้งได้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับการพูดคุยติดต่อการกลับมาคุยกันแล้วก็ปรึกษาหารือหรือปรับความเข้าใจกันนั่นเอง แต่คุณรู้สึกว่าเราเลือกเขาแล้วเราเจ็บไพ่ใบนี้ว่าสุดท้ายคุณจะเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณคือเนื้อคู่คนรักนะครับที่อยากจะรักษาอยากจะเยียวยาเห็นเรามีคุณค่านะครับอยากจะดูแลเราอยู่กับเราแล้วเหมือนกับเราไม่ต้องมานั่งเหนื่อยไม่ต้องมานั่งไม่สบายใจไม่ต้องมานั่งเสียใจไม่ต้องมาเคยถูกทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนั่นเอง เพราะฉะนั้นนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรท่านว่าคุณอาจจะเจอผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้ใหญ่อุปถัมภ์หรือดวงของคนรักที่อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะครับหรือคนที่เหมือนกับมีอำนาจวาสนาที่จะเข้ามาดูแลคุณ นะครับและมีคนที่เหมือนกับ The Star ด้วยหมายความว่ามีคนมาเมตตาเราแล้วมีคนมาอยากจะดูแลอยากจะเลี้ยงเราแล้วอยากจะรักษาเราแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าคุณจะอยากไปหาคนเก่าหรือจะเลือกคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมดีกว่าไหมนั่นเอง ไพ่ Oracle นะผมแนะนำชาวราศีมังกรเดือนสิงหาคมว่า The White Swan นะครับแล้วก็ Dedication ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่า มันเหมือนกับการเราเนี่ยนะครับคิดซะว่า เราเสียใจเราเสียความรู้สึกไปแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับเราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะกันเหมือนการอุทิศตัวเหมือนกับการอุทิศใจเหมือนการทุ่มเทใจให้สักคนหนึ่งด้วยหัวใจแล้วแหละเหมือนการทำดีโดยที่ไม่ต้องหวังผลตอบแทนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้แนะนำชาวราศีมังกรหลายๆท่านว่าความรักความดีความรู้สึกคุณให้สักคนหนึ่งไปเนี่ยถ้าสุดท้ายคนรักของคุณไม่กลับมานะครับถ้าเลิกกันไปเกินแปดเดือนแล้วเขาไม่กลับมาเนี่ยบางทีมันก็เหมือนกับเราก็คิดว่าเราอุทิศใจให้เขาไปแล้วทุ่มเทให้เขาไปเต็มที่แล้วทำดีที่สุดแล้วนั่นเอง แต่ถ้าเกิดคุณจะเริ่มต้นความรักใหม่ไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับอยากให้คุณเนี่ยเป็นเหมือนกับห่านเป็นเหมือนกับหงส์ที่เห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นแล้วก็ทักทำสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรักให้ดีกว่าเดิมอย่าไปลดคุณค่าตัวเองอย่าไปลดเหมือนกับเอ้ยเราไม่อยากทำแบบนี้ให้ใครแล้วไม่อยากจะรักใครแล้วไม่อยากจะทุ่มเทหัวใจใครอีกแล้วเพราะไพ่ใบนี้บอกว่ามันคือสิ่งดีๆที่คุณทำมันคือความอุทิศตนอุทิศตัวอุทิศหัวใจที่ออกมาแล้วมันดีจริงๆนั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ